รักไม่ต้องการเวลา เปิด 6 คนดังคบไม่นานแต่งเลย แม้ว่าหลายคนมองว่าไปกันไม่รอด แต่รักกลับยืนยาว สวีทหวานจูงมือเข้าประตูวิวาห์สุดชื่นมื่น สร้างครอบครัวอบอุ่น มีลูกด้วยกันครับ อันดับที่ 6 มิวนิษฐา ไฮโซเซนต์หลายคนมองว่าปีเดียวแต่ง เดี๋ยวก็เลิก เพราะว่าไม่ค่อยลงรูปสวีทหวานระหว่างที่ศึกษาดูใจกัน เรียกว่าเปิดตัวไม่นาน ฝ่ายชายก็ถือพานมาสู่ขอเลยแหละครับ เมื่อเจอคนที่ใช่ทำไมต้องคิดเยอะ เห็นภาพอนาคตตรงกัน จนโลกทั้งใบกลายเป็นสีชมพู มีทายาทตัวน้อย น้องมาริน เติมเต็มเป็นครอบครัวที่สุขสันต์น่ารักมากๆครับ อันดับที่ 5 แอน ภัททิรา ชาคริตแย้มนาม เริ่มศึกษาดูใจกันแบบเงียบๆกับภรรยาครับ เลื่อนสถานะจากเพื่อนสนิทมาเป็นคนรู้ใจ จูงมือเข้าประตูวิวาห์ภายในปีเดียวกัน มีลูกชายด้วยกัน1คน ไม่ซีเรียสคนมองว่าแต่งเร็ว เพราะว่าเคยคบแฟนเก่านานกว่า 5 ปี ถึงขนาดแต่งงานกันแล้วก็ยังไม่สมหวังครับ บอกเลยแหละครับว่าความรักไม่ได้ขึ้นอยู่กับเวลาครับ อันดับที่ 4 ตั๊ก บงกชและเจ้าสัวบุญชัย อายุแม้จะห่างกันถึง 31 ปีก็ไม่มีปัญหาครับ ศึกษาดูใจเพียงแค่เดือนกว่าๆ ก็ได้คำตอบชัดว่านี่แหละคือคนสุดท้ายที่อยากใช้ชีวิตด้วย ต่างฝ่ายต่างดูแลกันดีครับ เข้าพิธีวิวาห์จดทะเบียนสมรส พิสูจน์รักแท้ไม่เกี่ยวกับเวลา 9 ปียิ่งหวานครับ ภรรยาถึงขนาดสักชื่อของคุณสามีไว้ที่คอ ทุกอย่างของชีวิตคือครอบครัว ลั่นไว้นะครับว่าต่อให้วันนี้เหลือแค่ตัวก็รักครับ อันดับที่ 3 เจนนี่และมิกกี้ณป้อมเพชร เปิดตัวคบกันท่ามกลางกระแสคนมองว่ารักจริงหวังแต่งแน่หรือเปล่า เพราะว่านักแสดงสาวเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วครับ แถมคบกันเพียง 7 เดือนไม่น่าจะรอด แต่เมื่อทั้งคู่จับมือกันเข้าพิธีวิวาห์พ่อแม่ฝ่ายชายก็รักและก็เอ็นดูลูกสะใภ้ครับ ชื่นชมที่ทั้งสองร่วมฝ่าฟันบททดสอบทุกรูปแบบมาได้อย่างสวยงาม ปัจจุบันใช้ชีวิตคู่กันมาแล้วกว่า 3 ปีครับ พิสูจน์แล้วว่ารักแท้มีอยู่จริงครับ อันดับที่ 2 กุ๊บกิ๊บ สุมณทิพย์ บี้ ธรรศภาคชี มีข่าวท้องก่อนแต่งหลังคบกันไม่ถึงปีครับ จับมือฝ่ากระแสคนหาว่าไปกันไม่รอด เข้าประตูวิวาห์ท่ามกลางกำลังใจ พิสูจน์รักแท้เคียงข้างกันมากว่า 5 ปี กลายเป็นพ่อแม่ลูกสอง สามีนั้นดูแลดีครับ นานวันยิ่งหวาน ครอบครัวอบอุ่น มีความสุขครับ อันดับที่ 1 ดิว อริสรา และเซบาสเตียนลี คู่คลั่งรักแห่งปี หวานไม่มีพักตั้งแต่วันแรกที่คบกันครับ จนมีข่าวดีคุกเข่าขอแต่งงานกลางทะเลทราย ภายในระยะเวลาเพียงแค่ 6 เดือน เจอคนที่ใช่ทำไมต้องใช้เวลา รักครั้งนี้จึงมีเป้าหมาย ฝ่ายชายทุ่มเทมาก ถึงขนาดบินไปจำลองใช้ชีวิตคู่ด้วยกันไกลถึงอเมริกา บททดสอบเยอะกว่าเวลาจะพิสูจน์แล้วว่าพร้อมเคียงข้างกันตลอดไปครับ